พี่พี่ฟอร์ดแนะนำตัวครับ
สวัสดีครับ
เป็นรุ่นพี่ครับรุ่นพี่ผมเลย ประมาณนั้น ครั้งแรกนะที่ทุกคนได้เห็น หน้าตาฟีฟ่าผมผมเก่งนะฮะระดับ เอ็ม ไอ ที เอช เฮ้ยแบบลืมเสียบจอยเดี๋ยวเสียบจอยแป๊บ มาแล้ว มาแล้วครับ พี่ฟอร์ดเชิญมาเลยครับพี่ฟอร์ด ชื่อผมอาจจะแปลกๆฮะตอนนั้นก็ นะฮะไม่มีชื่อจะคิดฮะ ไม่เข้าใจนะฮะ ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าผมเป็นตัวปลอมมาแล้วกันนะ ไม่โอเคครับเวลเขาสี่ร้อยอะเวลสี่ร้อย สี่ร้อยแปดสิบ
กินเสร็จแล้วเหรอขนมนะแฟน
นี่ดูทีมแล้วก่อนเรอัลมาดริด เรอัลมาดริดเฮ้ยไม่ใช่เรอัลมาดริด
ไก่ไป
ฮะ
ไก่
ไอ้อะไรฮอหมูเว้ย โอ้โหดูโกครับร้อยหกเฮ้ยศูนย์หกกัน ถ้าพี่มีเซจิโอรามอสปีสิบนี่จะเยี่ยมมาก
ต้องไปซื้ออ่ะ
เปลี่ยนบอลไม่ได้หรอ
ไม่มีบอลเหรอ
มีมีมี
กินข้าวกับแฟน
โอ้โหพี่เรียนเนี่ยมาเสียอะไรมาต่อไม่รู้เรื่องเรียนลุยสวาเรส
ข้าวหมูอ่ะ
นักกัดนักกัดระดับโลก นักกัดนี้กัดกัดเก่งที่สุดในสนามเลยนะฮะพี่หลุย
หมูกระทะตอนนั้น
พี่หลุยของเรานะฮะ ไปเราจะเล่นแบบเทพๆนะฮะ เดลาเซ่ครับ ซาบิอลังโซฟังลำพาดจ่ายมาเซจิโอรามอส สลาตันอิบราฮิโมวิชจ่ายมาเลโอเนลเมสซี่ จ่ายกลับไปที่สลาตันคริสเตียโนโรนัลโดฮ่าไม่เคยมีใครพิชิต เฮ้ย
ไปทอดหมูไง
ฮะวันนี้มีหมูเหรอ
ไม่แพนเค้กเขาไม่กินข้าวแม่ก็เลยทำให้เขา
อ้าวไม่บอกล่ะ
กินด้วยเปล่ากินด้วย
กิน เฮ้ยเฮ้ยโยนนะ เฮ้ยเฮ้ยไอ้สไลด์โรนัลโดแม่ง
ใบแดง
ไปแดงโอ้โหลอยออกสนามไปเลยฮะ ไอ้อะไรตัวนี้ตัวกากไม่จำเป็น
ลงยูทูบไป
เปิดได้มาจากแพ็คห้าร้อยบาท แพตตินัมมกรามั้งถ้าจำไม่ผิดนี่ เอ้ย ยิงเร็วๆดิ เร็วๆดิโรนัลโด เฮ้ยเดี๋ยวก็ลงไม่ทัน เออก็ไม่เข้าอยู่ดีแหละ
โอ้โหหน่อยดิเฮ้ย
ฮะ เอ้ยอ่ะลีโอเฟอร์ดินานด์ ซลาตันอิบราฮิโมวิชเลโนเมสซี่เซร์คิโอรามอส เลลูนี่ ซลาตันอิบราฮิโมวิช ปั่นมาอย่างสวยงาม เอาเมสซี่ปั่นเหรอ ทำไมหน้าตาเมสซี่มันเหมือนอันนี้นี่อิบราเหรอเนี่ย หน้าตาอิบรามันอย่างนี้เหรอโอ้โหโคตรน่าเกลียดเลย เอ้ย นี่แน่ เอ้ย ลีโอเฟอร์ดินานด์ เทมมูลเลอร์วะ มูลเลอร์วะเมื่อกี้ โพโดสกี้โพโดสกี้เอ้ยโอ้โห
โอ้
โอ้ปั่นไม่สวยเลย ปั่นสวยๆให้แน่ โอเค โอเค คือโอ้โหยกเท้าเมื่อกี้โคตรสูงเลย เดือไปเลยปัตติด้วยล่ะเลลูนี่ เออ มาเน่ ลูนี่เล จอห์นเทอรี่ เอ้ยเออคือ ลุยส์ซอเลซาลาตันซาลาตันเอ้ยจ่ายกลับมาซาลาตันไอ้ซาลาตันซาลาตันอะไรซาลาตันจุดจุด เอ้ย what the what the เออ ลีกใหม่จะจบอยู่แล้วไอ้เบสออฟสองพันสิบสี่เพิ่งมา ขอโทษเฮ้
ว่า
ลีกใหม่เนี่ยจะจบมาแล้วแต่ไอ้เบสออฟสิบสี่เพิ่งมา ฟีฟ่า ยำ โดนมาแค่หนึ่งประตูเองไม่น่าเกลียด ต้องสามประตูถึงจะน่าเกลียด เอ้ยเอ้ยเอ้ยสไลด์ไม่ทันประตู เฮ้ยอย่าซ้ำนะ อ๋อค่ะ ปึ๊บมาเน่ โรนัลโด โอ้ เอ้ย เอา นี่ฝีมือเฮ้ยฝีมือผมพัฒนาป่ะ
มาอะเหมือนเดิม
เหรอ เพราะผมไม่ได้เล่นกับอาจารย์ของผมไงพี่ อาจารย์ของผมเขาแบบฝึกผม เอ้าสวัสดีบาดเจ็บเฉย
เจ็บเขียวมันไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หาย
อ๋อเหรอ ถ้าสีแดงอะ
แดงให้เจ็บไง
ไอ้โรนัลโดต้องสไลด์ให้มันเละ ต้องสไลด์ให้มันเป็นสีแดงนี่แน่ สไลด์ให้มันลอยเลยไปเลยไปหลุย ฝีมือเท่าเดิมอะไรปกติผมโดนพี่ห้าเมตร
เอ้ากดผิด
ส่งมา
วันเดอร์
เอาเว้ยเด้อโรนัลโด วัดโทเออเอ้ยเอ้า
เฮ้ย
ไม่ยิงสักทีอะพี่ถ้าพี่ยิงเข้าไปแล้วนะ
ไม่อยากยิงไง
อ๋อต่อให้ไก่ใช่ปะ
<laughs>
อะไรประมาณนี้ป่ะเอ้ย โหยเบียดอะไม่ฟาวอะ ให้กรรมการตาบอด เย้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเลลูเลลูขี้เอ้ย มันติดแอปล่ะ เอ้ยปั่นโคตรสวย ใครก็ปั่นได้นะอย่างนั้นนะ เอากราบอะไรสวัสดีใครอะ
สามเหลี่ยมบนครับ
เฮ้ย อ๋อมุมนี้งี้เลยฟูบเข้าพอดีเป๊ะเอ้ยโถ่เฮ้ย ทำไมไม่เข้าพอดีเป๊ะวะ เฮ้ย ยิงเลยเอ้ย
เฮ้ยยิงไม่เข้าเลย
เข้า
ไม่เข้า
อืม
ไม่เข้า
เนี่ย แวบแวบเข้าไปเลยนะ แวบแวบเข้าไปเลยเรากดเอสิ
โคตรไก่เลย
ปึ๊บ โอ้ยไก่อะด่าให้ไก่ ด่าให้ไก่ชาวตัวเองดีกว่าไหม
เอาชนะพี่ได้กันเถอะ
เดือเตะอัดฟาว สลาตันเอาคือไออีเวนนะคะ ทำไมหน้าตาอิดบาปีนี้มันแย่จังเลย อีวี
มันฉลับนี่หว่า
เออสลับอ่ะ แล้วมันจะมายืนบังหาดาบพระแสงเลยเออคือเลเซอร์อะไรเนี้ย
ไปแล้ว
โอ้ยไม่น่ามาเล่นเลย
โอ้ยกดเบาไป
ไม่น่ามาเล่นเลย
หัวร้อนหัวร้อน
ร้อนหัวเลยเนี่ย เหงื่อออกเยอะมากไม่ได้เปิดแอร์ เออ พี่มีวอลเลเจนอะพี่โก พี่แล้วรหัส เอ็ก ไอ พี่อะ
หากินแล้ว
เออได้ได้ก็
สี่หมื่น
ฮะได้ได้
หายไปสี่หมื่น
ขายสี่หมื่นวัด ใครก็จะซื้อบ้างอะพี่
ก็ขายไปแล้วอ่ะ
หาให้พี่แว่นพาเจ๊งเหรอ
ยาเจ
พี่แว่นไงพี่แว่นพาเจ๊งอะ อะไรประมาณนี้ปะ สลับตันปฏิดแอบลา
เอ้ยเอฟล่าใจเย็น
ยิงแม่งโอ้โห ไอ้บัตติดทำไมวันนี้มันแบบมือด้าน วันนี้เท้าด้าน บอกตามตรงเลย เนี่ยมันตื่นเต้นเนี่ย live stream ไง จะไปไหนจะไปไหนลอยเมสซี่ บาดเจ็บแล้วเมสซี่ เมสซี่บาดเจ็บมาจ้าบึ้งเออเจ๊เจ๊เจ๊หัวเท้าเข้าโกพอดีนี่ใจเยี่ยมมาก อ้าวรอนะดูโอเคเลย ไปดู stream ครับ โอเคยัง stream อยู่เหมือนเดิม เออ เดี๋ยวมันกอดจัง อ้าวสี่ประตูแล้วเหรอ
ไก่ก็ไก่มันยังเข้ามาแล้ววะ
เออ ไก่อะพี่ไก่ก็ไก่วันยังข้ามมานะ
เอาอีกลูกหนึ่งดีกว่า
พี่อะเทพก็เทพวันยังข้ามมานะ
ไอ้ใจสักลูกหนึ่งอ่ะเฮ้ย
โอ้ยเลิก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 เลยเลิกเลิก
ไก่อ่ะไอ้ลูกหนึ่งไอ้ใจตายเลย
ว่านึกอะไรเราตายแล้วเนี่ย
เอาเอามันเอาบอลเองมาเล่นดิบอลเองมาเล่นดิบอลสีอะไร
ฮะ อะไร
เอาบอลเองมาเล่นดิบอลสีส้มอ่ะ
เอารู้อีกว่ามีสีส้ม
สลับฟังสลับฟังสลับฟัง สลับฟัง ไอ้ไปอยู่ฝั่งนู้นนี่ ฮัลโหล
เฮ้ยพี่อยู่ทีมเดียวกันแล้วสู้กับบอทดีกว่า
แมว
ไม่เอา เกมมันบั๊กมันเลยทำไมไม่เห็นเสื้อเนี่ย จอยอยู่ไหนเนี่ยเอาจอยหายเฉย ฮะ โรนัลโดบวกสองเลยเหรอ
หมูทอด
โรนัลโดบวกสองทำไมมันเก่งจังเลย ได้เดี๋ยวลืมเปลี่ยนโลก เอา
พีชก็จะกินด้วย
นี่ บอลส้มถนัดมากมันเล่นง่ายกว่าบอลเขียว บอลส้มน้ำหนักมันเบากว่านะ พี่ลองสังเกตดีๆนะ
เอา ตอนนี้กินหมูทอดแล้วเหรอ
หลุยโซเลสไปแล้วหลุยพี่หลุยพี่หลุยพี่หลุย
หมูทอดอ่ะ
ไอ้หลุยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
กินไส้กรอกด้วยเวลาแม่บอกป้าให้
โอ้โหไอ้โรนัลโดมันหลบเก่ง
แล้วไม่ทำหมูทอดแล้วนะ
หลุยโซเลสเออเออหลุยลอย
ฮะ
ไอ้หลุยมันโดนอะไรอีกวะเนี่ย
จะกินอะไรนะ เออก็กินไส้กรอกไงแม่ได้ไม่ต้องทำหมูทอดไง
เฮ้ย เฮ้ย
จะกินไส้กรอกใช่ไหม
มาเลยกันแบบเดือด
แม่บอกป้าซื้อไส้กรอกให้นะแม่ไม่ทำหมูทอดนะ
ๆชื่อ sorry boy
เอากินหมูทอดละ เอายังไงอะ
sorry boy พี่โยนไปไหนของพี่อะ
ไปได้ไงล่ะ
เชียบเอาลอยเออลอยเลย
อุ้มไปหรอก ต้องไปกับพ่อแม่ดิตัวแค่นี้จะไปคนเดียวได้ไง
เอ้ยเอาเรนลูนี่มีสองคนเอาเรนลูนี่เจอฝาแฝด เอ้
ก็รอให้โตก่อนดิโตแล้วแม่ให้ไปไม่ต้องกลัวหรอก
ย น่าจะ หลบ What the
เอาแบบน้องขอความช่วยเหลือได้ก่อนอะ
ถ่ายรูปแป๊บผมเล่นเองครับผมเล่นเองเนี่ยผมเอง
อะไร
อ่ะพี่เล่นไปเลยสิบนัด นะ คุยกับแฟนก่อน
ถ้าไปกับพีชจะได้พีชพาไป
พี่เล่นไปเลยสิบนัด
เฮ้ยเอาดี
แต่ว่าที่ในหมู่บ้านเรามันก็ไม่มีไส้กรอกหรอกแฟน
นะ มา
เออก็มีที่โรงเรียนหนูไงเดี๋ยวแม่บอกให้ป้าซื้อมาให้เอาไหมไส้กรอก
คนเขาจะแบบสวีทกันนะ พี่ก็ชวนเล่นเกม โธ่
เอาไหม
พี่รู้จักแรปเบียร์เป็นเกย์ เบียร์เป็นเกย์เขาเป็นแฟนนะคะเวลี่ถุยไม่ใช่นะฮะ ปุ๊บอ้าเออโดนผลักกันเต็มแรงเลย
เดี๋ยวให้ป้าพาไปแล้วกัน
ไอ้เปเก้ไอ้ปีเก้ไอ้เปเป้บอกแบบมุก เออซาบี้แบบเออทำไมมัน
ตกลงจะกินไหมเนี่ยหมูทอดเนี่ย
หลบเก่งจังวะ ซาบี้ลอยซาบี้
โอเคไม่กินแม่จะไป
เฮ้ยดูมันปั่นโอ้โหปั่นโคตรสวยเลยดูนี่เมื่อกี้เอ้ย
พีทไม่ได้ทำแล้วนะแทนไม่กิน
เออไม่กินนะไม่กิน เอาหัวดูไปแก้บากี้
พรุ่งนี้แม่ไม่ต้องทำ
ดูบากี้โอ้เกลือสไลด์เออเกลือ โอ้ เกลือได้ทัน
แม่ไม่ไปอ่ะไม่ร้อน
เลย
แล้วพี่พีทก็ไม่มีเพื่อนจะทิ้งพี่พีทไปยังไง รอให้ป๊ามาก่อนเนี่ย พีทเขาไม่ไป ก็บอกว่าให้ป๊าซื้อมาให้ ใครเราออกไปดูข้างนอกจะออกไปเดินเล่นดูดิร้อนมากนะ
เอาทำอะไรผิดอ่ะ เอาสองตัวเลยทำอะไรผิดอ่ะ ทำอะไรผิดอ่ะ
มาเราไปข้างนอกก่อนไป มาแม่พาไป
เอาเฮือไปอะไรอะมุลเลอร์
มาดูก่อนมันร้อนแค่ไหน
ลอย
ไป
อะไรวะ งงเลย
แล้วลองมาดูเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนไหม เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนไหมฮะไปไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันมา
เอาเฮ้ย
เออก็ดีไปไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากับแม่มา ไปแม่พาไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
งงเลยดิงงเลยดิงงเลยดิ
แต่ย้ายไปทีไปที่ อย่าที เดี๋ยวคอมตก
อื้อหือสามเหลี่ยม ดูดีๆดีๆปึ๊บปิด
คอมโบตก
ปุ๊บอื้อหือสามเหลี่ยมอย่างสวยบาเดซ้ายยังตาย
ไปไปดิไปเปลี่ยนเสื้อผ้ามา แม่อุ้มมา
<laughs> เฮ้ยฮัลโหล มีชีวิตอยู่ปะเนี่ยโหลโหล
เดี๋ยวแม่พาน้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ
ฝ่ามันมันบาดเจ็บไปหมดตัวทั้งทีมมันต้องบาดเจ็บมันจะได้ไม่มีตัวเล่น ขี้โกงพี่ใช้คีย์บอร์ด นี่น่ะเอ้ยเฮ้ยเชลมุนกันเยอะมาก ไอ้เทอร์รี่จอน เออเอาไอ้เทอร์
เอ้า
ไอ้จอนเทอร์รี่ไอ้เทอร์รี่จอนไอ้จอนเทอร์รี่ อ๋อ อ๋อสลอตันมาลุยสวอนแหล ลูกเดียวสองลูกไม่น่าเกลียด
ไฟแดง
เหลือง เห็นปะ มีอะไรของพี่ก็แหมมั่วได้แล้วนะคะ จอห์นเทอร์รี่ เชลซีเกลียดเชลซี นี่ เฮ้ยเดี๋ยว ไม่เคยมีใครเคยยิงฟรีคิกเข้า แต่ถ้าจุดโทษอะพอเข้าได้ พาทริก เอาไอ หัวร้อนนะตอนนี้หัวร้อน ร้อนมากว่ะ เจ็บหัวเลย เออเฮือโดนสกัด ชา ชัง ชัง เออคือชัง สองลูกไม่น่าเกลียดเพ่ ต้องสั่งสั่งสามลูกโคตรกาก กดไปเต็มแรงจะเข้าไปที่เป๊ะ เอ้ยโอ้ถ้าหลุดมือไปได้เข้าแล้วแหละ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาเอาคนล็อกหลบมาเล่นกับเราเออคือไปเลยสลาตันเฮ้ยยิงเลยเออเข้าด้วย ทำไมล้ามอ่ะ
ลูกแรก
ทำไมเอ้ยใจปะ เฮ้ยใจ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  ใจปะ อ่าโมโรซากิ
โอ้
โอ้ยเดี๋ยวทำไมเรามีสองหูฟังเนี่ย อะไรไอ้หูฟังหนึ่งของใครวะ เอาอันนี้เอาอันนี้ของใครวะเอาของเราต้องสองอันเลยนี่วะ โอ้ยแย่นะครับ นี่คือโดนแล้วอีกหนึ่งเม็ด เอา
เอ้า
เสียงนิดเดียว ครั้งแรกครับที่ผมเปิดยาวในแมตช์นี้ ซาบี้อลองโซ คาเดลกบกี้กันตบันกันตบันกี้กันตบันคาสกาตโรนัลโด อะไรบันอะไรบันอะไรบันดี อะไรบันกันตบันกันตโก อะไรบัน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 ดี เอออะไรบัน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 ดี อะไรบัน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 นี่ อะไรบัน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 ดี เฮ้ยทำไมต้องทำอย่างนี้ด้วย ทำไมต้องทำอย่างนี้ด้วยพี่ไม่เข้าใจ พี่ต้องลงโทษ พี่ต้องลงโทษ เออลุยโซเลส สีแดงเลยเมื่อกี้เห็น พี่ใบแดงเลย เอ้ยเดี๋ยวมา หลุยสวรรค์เลย สีแดงเลย แดงแจ๋เลยหลุยผม ไอ
สะใจเว้ย
หลังใจบ้านพระแสงเลเซอร์เลยฮะ เฮ้ยยอมไม่ได้ลุยฟังเลย เนมามาแทนฮะเอ้ยเนไปเลย ออนสกี้โด
อืมตายเลย
โดโด อ้ายพี่หลุยเอ้ย ไปสู่สุคติแล้วนะพี่หลุย นะ ไปสู่สุคติแล้วพี่หลุยอะ นี่ผมจะไว้อะไรให้พี่หลุยไปสู่สุคติ
ขายทิ้ง
อืมประมาณนั้นมั้ง อุตส่าห์เปิดได้ตั้งเก้าล้านเลย เลิกเลิกเลิก การ live stream ครั้งนี้ก็ขอจบไปก่อนนะครับ สวัสดีครับที่ผม live stream ผมบอกผมขี้เกียจลงคลิปนะครับ บ๊ายบายครับ